อุ้ยแม่มาจับตาซะหน่อยกับ2อดีตนักร้องดังฟิล์มรัฐภูมิกับเชนธนาสรุปแล้วเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงแม่
ว้ายเรื่องนี้ก็มีดาราหนุ่มเหมือนกันนะคะ อีเจ๊เค เนี่ยเขาไปเช็คอินภาคเหนือตอนบนมาเขาแอบไปเห็นดาราหนุ่มนะคะ
อุ๊บ
ไปร่วมงานปาร์ตี้ปาใจ
อ่า
งานตรงงานแต่งแต่แอบไปกินเพื่อนเจ้าสาวสองคนว้าย
เออ สองคนเลยเหรอ
สองคนควบๆไปแม่
โอ้ยกลับมาที่เรื่องราวดีๆดีกว่าเรื่องนี้ยินดีด้วยนะจ๊ะนี่กับหนุ่มดีเจอราร์ดหนุ่มบิ๊กนั่นเองโอ้ตอนนี้คือ
ยังไงคะ
MV เพลงเนี่ย100 ล้านวิวเรียบร้อยแล้วไปเปิดใจสักหน่อยว่าการทำผลงานทั้งเรื่องของงานเพลงงานแสดงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างว่าแล้วก็เริ่มเลย
เริ่มเลย วู้ฮู
ข่าวแรกไม่พูดถึงไม่ได้
้ ใช่
ต้องพูดถึง
ค่ะ
อดีตนักร้องดัง ดุมดาวดาวดาวดีดุมดาวดาว คนแรกเลย
ได้เราก็ เดี๋ยวก่อนเราคือใครอ่ะเราสองคนคือใคร
เราเป็นใคร
ฉันคือยากินหญ้า
ยากินหญ้า ฉันก็เป็นยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยเหรอเธอชื่ออะไรก่อน
<laughs> เร็วๆเธอ ฉันชื่อออน
อานงหรือเปล่า
อนงอนาถ
ฉันคืออนาถเธอเล่นมุกของฉันไปแล้ว
ได้ เอาเหรอ
กลับมา
เออพอเออ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องของคุณฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็คุณเชนธนา
ใช่
โอ้โหถือว่าเป็นนักร้องที่เคยสังกัดอยู่ค่ายเดียวกัน
อืม
กับเส้นทางชีวิตที่เรียกว่ามันดีนะดีนะสุดท้าย
ดีมาตลอด
ปุ๊บพอเจอโควิดหรือว่าเจอสิ่งที่ผ่านๆมาทำให้ชีวิตของพวกเขานี่เปลี่ยน
อืม
ล่าสุดนี่ หนุ่มฟิล์มเรียกว่าโดนแหก
โดนแหกเออ
หนุ่มเชนก็โดนแหกเหมือนกัน
แหกเออเดี๋ยวไล่เรียงกันหน่อยไหมอ่ะเรื่องของคุณฟิล์มนะคะหรือว่าพี่ฟูมนะคะใน
พี่ฟูมคือจากคุณป้า
จากคุณป้า
คุณภูมิรัฐพีมอะไร
หน่วงชอบ
เออที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นว่าก็คือเรื่องของการโทรการคอแล้วก็ไปติดสอยห้อยตามดิไอคอน
มีการเอาคลิปเสียงที่เคยบันทึกไว้เนี่ยเอามาเผยแพร่
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่า1 2 3 4 5อย่างที่คุณผู้ชมนะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตามลำดับสุดท้ายปุ๊บเนี่ยก็คือร้อนไปถึงพี่หน่วง
อืม ใช่
พี่หน่วงกรรชัยพี่หน่วงก็เลยหยิบคลิปนี้มาแฉเพราะว่ามีการแอบอ้างชื่อเขาไง
ใช่แล้วพอแอบอ้างเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไปสาวเรื่องอื่นๆ
อุ้ย
ที่มันเกี่ยวข้องที่เกิด
กับคดีดีไอคอน
ใช่มีดิไอคอนมีการลงทุนนะคะเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนบริษัทอะที่แบบลงทุนเกี่ยวกับรถไฟฟ้าน้ำมันน้ำมันพืช เออชอบมากอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณป้าก็เลยออกมาแฉไงเธอ่
ใช
ซึ่งความเสียหายเนี่ยมันเป็นร้อยนะล้านนะเธอ
ถูก คือสุดท้ายจะเป็นยังไงต่อต้องติดตามเพราะเรื่องราวของคุณฟิล์มเองเนี่ยก็มีการถึงกระบวนการทางกฎหมายไปที่เรียบร้อยแล้วในฝั่งของพี่หนุ่มนะ
ใช่ อืมอืมของพี่หนุ่มอืม
ในฝั่งของอื่นๆเนี่ยก็ต้องจับตามองกันว่าจะยังไงแต่ทีนี้เนี่ยก็มีคลิปเสียงต่างๆก็ว่ากันไปตามข้อมูลแต่ถือว่าแม้ว่าจะเป็นแมวเก้าชีวิต รอบนี้มันจะยังไง
ใช่ ถ้าเกิดย้อนกลับไปเลยนะคะสำหรับแมวเก้าชีวิตเนี่ยเขาก็ฝ่าเรื่องดราม่าข่าวเนี่ยมาหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเสี่ยอู๊ดเนาะ
เยอะเนาะ โอ้
ที่ออกมาแหกว่าแบบว่าอ๋อนี่ฉันให้เธอนะฉันเป็นเสี่ยเหมือนกันฉันมอบให้เศรษฐินี
เป็นเศรษฐีนีเนาะ เออ
เปเปฉ่ำๆก็เนี่ยก็คือเหมือนเสี่ยอู๊ดเขารักมาก
เออ อืม
แล้วเขาก็เปย์บ้านเปย์รถดูแลฟิล์มมาตลอด
อืม
เพราะว่าฟิล์มเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักเสี่ยอู๊ดเสี่ยอู๊ดก็เลยออกมาแหก
อืม เออ
ว่าเขาเนี่ยเคยมีความใกล้ชิดกับดาราคนไหนบ้างในวงการบันเทิง
เออก็มีเห็นภาพไปทงไปเที่ยวกัน
ฮ่องกงฮ่องใจอะไรอย่างนี้
เอออืม
จนกระทั่งเสี่ยอู๊ดได้แบบจากไป
อืม
แล้วก็ตอนที่เสี่ยอู๊ดจากไปเนี่ยนักข่าวก็ไปถามคุณฟิล์มนะคะว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างจะไปงานเสี่ยอู๊ดไหม
เออ อืมอืมอืม
ฟิล์มก็บอกว่าก็เป็นแค่คนรู้จักกัน
อืม
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปงาน
อืม
ศพอะเนาะ
อืม
ต่อมาค่ะก็พอเรื่องราวของเสี่ยอู๊ดเนี่ยตอนนั้นยังไม่จบเนาะก็มีเรื่องราวของแอนนี่บุ๊ก
อ่า ความรักเออความรักความใจว่าสุดท้ายแล้วปุ๊บคือเรื่องราวที่แอนนี่บุ๊กตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยทายาทในครรภ์ของแอนนี่บุ๊กคือใคร
ลูก สุดท้าย
อืม
คือ DNA ออกมาแล้วไม่ใช่ลูกของคุณฟิล์มนะคะ
อืม
ศาลก็ได้บอกมาแล้วแต่ว่าปิดข้อมูลนะคะว่าลูกเป็นใคร
อ่า
ต่อมาเนี่ยคุณฟิล์มก็ค้นหาทางในชีวิต
อืม
ก็คือไปเข้าสังกัดพรรคการเมืองต่างๆนะคะสุดท้ายก็มาอยู่กับลุงป้อมเนี่ยภาคสุดท้ายเลย
ถูกต้อง อ่า ภาคสุดท้ายก็อยู่กับลุงป้องว่าก็ผ่านมาสี่พรรค4 ปีสี่พรรค
ใช่ใช่
เออตอนนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าพักก่อนหรือเปล่า
น่าจะพักก่อนนะคะเพราะว่าพรรคลุงป้อมเนี่ยก็มีดราม่าเยอะเลยนะทั้งพรรคเลยนะคะดิไอคอนเนี่ย
เออ เออ อันนี้คือแค่ของคุณฟิล์ม
ใช่อ่ะ
ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งของคุณเชนธนากันบ้าง คุณเชนธนาเนี่ยก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถนะ
ค่ะ
คือตอนนั้นก็คือเป็นบอยแบนด์คือหล่อมากโอ้ nice to meet you to meet you เออ แต่ทีนี้เนี่ยพอมาคนเราเติบโตขึ้นน่ะ
จริง
ขึ้นลูกใหม่ก็มาตัวเองก็ผ่านตรงผ่านตัวมาทีนี้ก็มาร่วมงานกับทาง วุฒิศักดิ์คลินิก
อ่ะเดิม
เออเดิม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 จุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นอามาโดปัจจุบันอ่ะจุดเริ่มต้นคือเริ่มต้นมาจากวุฒิศักดิ์คลินิกแหละก็เติบโตมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
มาทำแบรนด์
ค่ะ
ล่าสุดก็คืออามาโดที่ทุกคนรู้จักกันแต่ทีเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นข่าวกันอยู่แล้วว่าอามาโดเนี่ยแม้ว่าจะขายดิบขายดีเนาะโอ้โหเห็นแบบทุกสื่อเลยนะมีการโฆษณามีการออกไปเขาเรียกว่าเป็นการทำการ
เออเออ อืม
PR
เออ
เออมีการขายของต่างๆก็คิดว่าดีแต่ทีเนี้ยพอตัดภาพกลับมาในช่วงก่อนหน้านี้ที่มันมีโควิดอ่ะ
เออ
การซื้อเครื่องซื้อขายมันก็แบบซบเซาลง
ชายซบเซาอืม
อืม ซบเซาลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เขาอะขาดทุน
ค่ะเออ
เออขาดทุนเสร็จปุ๊บสิ่งของต่างๆที่สั่งไปอันนี้คือเป็นเรื่องของหลังบ้านเขา
อ่ะหลังบ้าน
อันนี้คือสิ่งที่เขาออกมาชี้แจงนะว่าแบบเป็นยังไงกับคู่ค้า
ค่ะ ค่ะ
คู่ค้าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาว่าสุดท้ายปุ๊บก็คือเขาก็ยอมรับว่าคุณเชนเขายอมรับว่าเขาเป็นหนี้
อืม
พร้อมที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์ซึ่งเขาเป็นหนี้มาอยู่แล้วแล้วก็เคลียร์หนี้เรื่อยๆเคลียร์หนี้เรื่อยๆก็เลยขอออกมาขอโอกาสว่ายังไง
ถ้าเกิดย้อนกลับไปอีกนิดนึงทำไมถึงมีการออกมาร้องไห้ต่อหน้าสื่อเนื่องจากว่าเขาเนี่ยถูกฟ้องร้องฟ้องฉ้อโกง
อืม อืม ใช่
เนื่องจากทำไมถึงโดนฉ้อโกงเนื่องจากว่าคุณเชนเนี่ยไปรับสินค้ามาแต่ว่าไม่ได้ไปจ่ายค่าสินค้าให้ซึ่งไม่ได้มีโรงงานเดียว
ใช่ อืม
ค่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยแตะนะคะประมาณเกือบแบบหลายล้านบาทมากหลายร้อยล้านบาทมากๆไม่รู้ว่าถึงแบบอุ๊ย
อืม อืม
<chuckles> 800หรือ900หรือพันไม่รู้จริงๆแต่
เออ
ราคาค่าเสียหายประมาณนั้นเลยและทีเนี้ยตอนที่เขาคุยกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับความเสียหายคุณเชนบอกว่าเนี่ยที่ขายไม่ได้ว่าเพราะว่ากล่องนู่นกล่องนี่ผลิตภัณฑ์ทีนี้คนที่ทำผลิตภัณฑ์ให้
คู่ค้าคู่ค้าเออ
ผู้ค้าบอกว่าเฮ้ยฉันทำของข้างในกล่องฉันไม่ได้ทำกล่อง
อืม
เอาใหม่แล้วทำไมอ่ะไลน์ไป2 ปีแล้วว่าทำไมไม่ตอบ
อืม
ทำไมไม่ตอบเราเลยอ่ะก็คือที่เขาฟ้องเนี่ยเนื่องจากว่าติดต่อคุณเชนไม่ได้โทรไปก็ไม่รับ
อ่าฮะ อืม
ส่งโนติสไปก็เงียบเฉยศาลเรียกสองครั้งแล้วก็ยังเฉย
มีการยื่นข้อมูลไปว่าแบบเรื่องของการค่าใช้จ่ายก็มีการผัดมีการขอมาตลอดเออมันก็เลยออกมาเป็นเรื่องราวของการที่
เออ เออ อืม
เป็นข่าวแบบนี้เพราะจริงๆแล้วมันสืบเนื่องกันมาจากปม
ใช่
The iCon ด้วยแหละ
เออ
เพราะหลายคนโยงไปว่าเอ้ยสิ่งที่ทางคุณเชนทำอ่ะมัน อาจจะเกี่ยวข้องหรือละม้ายคล้ายคลึงหรือเปล่าเออแต่ทีนี้พอมันมีคนที่เดือดร้อนปุ๊บที่ไม่ใช่แบบ
อืม
เขาเรียกว่า
ผู้ซื้อผู้หรือตัวแทนจำหน่ายแต่อันนี้เป็นผู้ผลิต
ผู้ซื้อผู้ นั่นแหละ ก็เลยกลายว่าเป็นคนสองฝั่งกันไป
โรงงาน เอออ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะของวงการบันเทิงที่จะแบบเสี่ยง
อืม เป็นอะไรฮะ
คุก
อ่าไม่สุดท้ายแล้วก็คืออยู่ที่กระบวนการทางยุติธรรมว่าถ้าเกิดว่าหลักฐานทุกอย่างมันไม่ได้เชื่อมโยงไปในสิ่งที่เคลียร์กันไม่ได้อย่างเงี้ยเออมันก็สามารถผ่านไปได้ก็คือก็จ่ายเงิน
เออ เออ ยุติธรรมอืม จ้ะ ใช่ก็เคลียร์ไปเคลียร์ตัวเองให้มันเสร็จๆนะ
เออ อืม
อ่ะจบไปนะคะมาต่อกับเรื่องนี้วู้
เออนี่ฉันอยากรู้
นี่อีเจ๊เคไงเขาไปใช้โครงการแอวเหนือคนละครึ่งมา
เอาโครงการไม่ได้แบบปิดแล้วเหรอ
<chuckles> เขาไปใช้ก่อนหน้านั้นซิ
อ๋อคือแบบจองปุ๊บไปปั๊บหมดเวลา3 วันนี้
ไปเลยอีเจ๊เคก็ไปแอวเหนือคนละครึ่งมาแล้วเขาแบบว่าไปปาร์ตี้
เออ ไปปาร์ตี้
ไปปาร์ตี้ wedding
วันนี้คือเพื่อนเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ของอีเจ๊เคเนี่ยเขาแต่งงาน
เออ
พอแต่งงานเสร็จปุ๊บอีเจ๊เคก็เลิงล่าเนาะเลิงล่าแล้วละลาในงานแล้วทีเนี้ยเห็นดาราชายคนหนึ่ง
อ่า ฉันหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
คล้ายๆฉันปะ
คล้ายๆอยู่
เออ
บอก
มีหูมี
มีหูตามีจมูก
ตามีจมูกมีปากเหมือนกันอ่าไงต่อ
ใช่ ดาราชายคนนี้เขาเคยมีข่าวแบบชอบแบบซวบหญิงเนี่ยนัดหญิงมาซวบแบบบ่อยมาก
เปิดไอ direct แป๊บ
ใช่อุ้ยพวกเราต้องรู้แล้วนะว่าเป็นใคร่
ไม่ใช ก็ฉันเปิดมีคน direct มามันละมันเด้งขึ้น
เอาอย่างนี้ดีกว่าเขาจะไปซวบไปซ่ายังไงให้อีเจเคมันเล่าเอง
เออ เออ ทั้งสองคนเอง
วู้ฮู้
จ้าจ้าจ้าไฮโซปูนดาราฟีฉันไปแอวเหนือคนละครึ่งมานะ แต่ที่เจอไม่คนละครึ่งนะจ๊ะ มาแบบเต็มๆสองเบ้าตาเลยจ้า กับเรื่องเผ็ดร้อนของดาราหนุ่ม ที่ไปร่วมงานแต่งเพื่อนในวงการ แต่ดันหิวเลยจัดงานเอ้ยงานแต่งมีดาราหญิงชายมาร่วมยินดีกันมากมายเลยจ้า ฉันก็เลยสวมรอยไปมั่วซองกับเขาด้วยนะเซ ความเป็นเจ๊เคน่ะหรอก็ต้องช่างสังเกตอะเนาะฉันไปสะดุดตากับดาราชายชื่อดังมากๆท่าทางดูเมานะจ๊ะและกำลังคั่วเพื่อนเจ้าสาวสุดท้ายทั้งคู่ก็พากันไปกินตับหลังจากอิ่มหมีพลีมันก็แยกย้ายเลยเซ แต่ดูเหมือนว่าดาราชายท่านเนี้ยยังไม่อิ่มนะจ๊ะกลับมาหาสาวกินในงานช่วงเลิกปาร์ตี้ต่อเลยได้อีกหนึ่งพอกินเสร็จดาราชายท่านเนี้ยก็รีบถีบหัวส่งสาวออกจากห้องซึ่งสาวคนเนี้ยไม่ได้อยู่โรงแรมที่เขาจัดงานแต่งนะจ๊ะเลยต้องไปนอนที่ล็อบบี้เพราะรถหมดนะเธอ เข้าใจไหมว่างานแต่งงานส่วนตัวเนี่ยเขาแต่งกันในป่าในเขาโน้นโถโถโถน่าสงสารโอ๊ยตัดพ้อกับตัวเองทุกครั้งเมื่อนึกถึงเรื่องเนี้ยทำไมเนาะถึงไม่เป็นฉัน
โอ้โหแม่แซ่บ
I
เดี๋ยวนะ
believe ฮะ
ใช่คนที่ฉันคิดหรือเปล่า
ใช่
รูปพรรณสันฐาน
อย่าไปเผยเขาสิ
ไม่ใช่ก็แบบรูปพรรณสันฐานเบ้านงเบ้าหน้าเบ้าตาเออไม่อยากจะร้องเพลงเลยอ่ะ
ร้องเพลงป่ะ
เออ
ลาลาลาดู DM ซิดู
อ๋อไม่ใช่เหรอ
DM ซิ
อืม
เพราะว่าเขาชอบ DM direct มาหานะรู้เปล่า
ไม่ได้ direct ไปหาใครมีคน direct มาหาก็ตอบสนองเฉยๆ
เอออ่ะ
มันเป็นของเก่าอ่านไปดูของเก่า
ของเก่า เออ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 แอวเหนือคนละครึ่งเนาะเออเออ
เอ อ กลับมาดีกว่าเรื่องนี้เรื่องราวดีๆดีกว่านะครับพูดถึงคุณบิ๊กดีเจอราร์ดนี่ล่าสุดคือเพลงของเขาเนี่ย100
ค่ะ
ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอารอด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 
กับ Roller Coaster ใช่ไหมเพลงเนี้ย
Roller Coaster ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเหรอ Roller Coaster
Coaster เออช่างมันเถอะเออ
เออ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เออ
รถไฟเหาะนั่นเอง
เอาเหาะเหินแล้ว
ไปพูดคุยกับคุณบิ๊กดีเจอราร์ดดีกว่านะครับกว่าเส้นทางวงการบันเทิงของเขาทั้งเรื่องของงานเพลงและก็งานแสดงเป็นยังไงกันบ้างจ้ะ
ได้ค่ะ
ปีใหม่อะไรเงี้ยครับก็คิดว่าจะรวมแบบเพลงที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเพลงยอดฮิตของดีเจอร์ราร์ดนะครับไว้เป็นหนึ่งอัลบั้ม section ตอนนี้ผมมีเพลงที่ยอดวิวเยอะมากๆอยู่หลายเพลงอะไรเงี้ยครับผมก็กะว่าจะรวมเป็นแบบ greatest hit of d j Gerard อะไรเงี้ยครับผมจริงๆปีหน้าผมกะว่าอยากจะทำคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองครับคือด้วยความที่ผมเขียนเพลงแล้วมันเป็นเรื่องราวในทุกๆเพลงครับมันสามารถที่จะเอามาต่อกันเป็นเรื่องใหญ่ๆได้เรื่องนึงเลยก็กะจะทำเป็นเหมือนละครเวทีครับ ทำละครเวทีแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม ให้คนได้เห็นถึง acting ด้วยครับผมอยากลองเป็นผู้กำกับนะครับ เป็นผู้กำกับคือผมมีบทหนังครับที่เขียนไว้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เราเขียนมันไว้แบบค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็น่าสนใจก็เลยอยากลองเป็นผู้กำกับแบบกำกับหนังเรื่องนี้เองด้วยครับอะไรเงี้ยเป็นหนัง dark comedy ครับผมเป็นหนังแบบหนังตลกร้ายครับ ที่พูดเกี่ยวกับตัวละครของเด็กคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเกียร์ครับเขาเป็น โรคหนึ่งชื่อว่าโรคฮิคิโคโมริครับต่อต้านสังคมแล้วก็ไม่ยอมออกจากบ้านอะไรเงี้ยครับวันดีคืนดีก็ได้เจอเพื่อนครับในอินเทอร์เน็ตครับชวนไปรักษาก็เลยต้องไปในโรงพยาบาลหนึ่งชื่อบูรุครับเป็นโรงพยาบาลบ้าครับผม ครับแล้วคราวนี้เขาก็ต้องไปผจญภัยในโรงพยาบาลบ้าอะไรเงี้ยครับผม แล้วเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่อาจจะเปลี่ยนเขาไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ย นี่ก็มีคุยกันไว้แล้วทุกคนก็สนใจครับแบบอ่านบทผมแล้วชอบอะไรเงี้ยเพราะมันสนุกแล้วก็มันแปลกใหม่ครับเพราะมันเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องตลกร้ายอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันคาดเดาไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในขั้นตอนการคุยกับนายทุนนะครับแล้วก็อาจจะวางไว้ว่าอาจจะเป็นปี ไม่ใช่ปีหน้าครับปีถัดจากปีหน้าครับช่วงเดือนเมษาอะไรครับ ผมเป็นคนทำงานตลอดเวลาทำงานเยอะครับทุกอย่างในชีวิตผมคืองานครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้พักผ่อนพอไม่ได้พักผ่อนแล้วโรคเก่าครับที่เคยเป็นมันกำเริบครับเคยเป็นโรคหอบครับตอนเด็ก คราวนี้มันก็เลยกลับมาเป็นครับมีเสียงพูดนะครับ เสียงพูดมันไม่ออกมาแล้วก็หายใจไม่ทันครับเพราะว่าหลอดลมมันตีบอะไรเงี้ยครับผมมันก็เหมือนกับเราเหมือนคนจะขาดอากาศตายอะไรเงี้ยต้องพักผ่อนครับผมก็จะหาเวลาพักมากขึ้นก็จะเป็นการจัดตารางใหม่แต่ว่างานก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่แค่แบบเรามีวิธีที่จะจัดตารางให้เกิดการพักผ่อนได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือผมต้องเลิกกินครับพวกอาหารที่มันจะไปกระตุ้นการทำให้เส้นเสียง มันแบบมีผล ในทางไม่ดีครับอย่างเช่นของทอดของมันอะไรเงี้ยครับก็เลิกกินไปแล้วก็กินน้ำให้เยอะขึ้นครับน้ำเปล่าอะไรเงี้ยครับยังไงผมฝากผลงานทั้งหมดด้วยนะครับผมดีเจอร์ราร์ดนะครับก็มีเพลงนะครับแล้วก็หนังที่อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะเธอฟังแล้วก็ทัศนคติเนาะจากเป็นนักร้องนักเริงได้โอกาสมาเป็น
ฟังเพลงถัดไปที่จะเป็นแบบหลายร้อยล้านวิวเลย
ดาราแต่ตอนนี้ก็สุขภาพก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วเนาะก็ฟื้นฟูสุขภาพไปหลังจากที่ เผชิญปัญหาโรคร้ายต่างๆเนาะเอาล่ะแยกกันก่อนเพราะว่าฉันกับเขา
จ้ะ
เราทั้งสองคนนะคะไฮโซปูแล้วก็ดาราฟีเนี่ยก็เดี๋ยวจะไป
ปาร์ตี้
ไม่จะไปหาเจ๊เคทำไมล่ะ
อ๋อไม่ได้หรออยากไป
อยากไปเอา
อยากไปดู
คนละครึ่ง
อยากไปดู
ไม่เธอฉันเป็นยาย่าเธอเป็น
เป็นไอ้นี่เป็นยาคาย่า
I don't believe that you I don't believe in the sun that can do.